สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoxFollow Station นะครับโอ้โหห่างหายกันไปตั้งนานนะครับไม่ได้อัพคลิปอะไรเลยไม่มีการอัปเดตอะไรเลยนะครับ อ่ะในการอัปเดตในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันแล้วก็จะเป็นประมาณว่าโปรแกรมแล้วกันนะครับเป็นบอทนั่นนะครับในการช่วยในการตรวจสอบสลิปปลอมนะครับว่าสลิปเนี้ย มันจริงหรือเปล่านะครับต้นทางมาจากไหนนะครับโอนเข้า นะครับบัญชีอะไรแล้วเราก็สามารถจัดแจงหมวดหมู่ได้ด้วยว่าเรานะครับสมมติว่า เรามีร้านอยู่3ร้านนะครับแต่ละสาขานะครับเราสามารถแยกสาขาได้จัดหมวดหมู่นะครับว่าไอ้สลิปเนี้ยนะครับให้มันอยู่ในส่วนของ สาขาไหนนะครับโอ้จัดการได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงใครที่เป็น developer นะครับก็สามารถ นำ API เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเพื่อตรวจสอบนะครับการโอนตังมาถูกต้องไหมอะไรเงี้ยครับเนาะง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าโปรแกรมนี้เป็นชื่อว่าอะไรครับ เจ้าโปรแกรมนี้นะครับก็จะเป็นชื่อว่า slipok นะครับ slipok มิจฉาชีพไม่โอเคนั่นเองนะครับสโลแกนของเขานะครับก็นี่เลยอันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของslipok จริงๆแล้วตัว slipok เนี่ยน่าจะเขาทำมานานแล้วนะครับแต่ทีนี้ผมมารู้เมื่อวานวันก่อนนะอันนี้เป็นวันก่อนนะแล้วผมก็ศึกษาดูว่าเฮ้ยมันมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่เลยนะครับก็คือเพียงแค่เราสร้างกลุ่มนะครับในLine นะครับใน Line นะครับผมแล้วก็ดึงบอทของslipok เนี่ยเข้าไปในกลุ่ม Line นั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาสลิปนะครับที่ลูกค้าหรือ ใครก็แล้วแต่ส่งมาให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนตังต่างๆนะยืนยันนะครับ เช็คดูนะเพื่อความแน่ใจโดยการ เอาสลิปเนี่ยนะฮะส่งไปในกลุ่มที่เราสร้างไว้นั่นเองนะครับแล้วบอทเดี๋ยวมันก็จะตรวจสอบให้เรามันจะแจ้งส่วนของยอดเงินนะครับ บัญชีปลายทางบัญชีต้นทางนะครับแล้วก็สาขาได้ด้วยนะครับก็คือว่า สาขาจากที่ไหนสาขาต้นทางสาขาปลายทางนั่นเองนะครับมีฟังก์ชันหลายอย่างเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ API สำหรับใครที่พัฒนาเรื่องของ เว็บไซต์นะครับก็สามารถดึงบอทตัวนี้หรือก็ API ตัวนี้เข้าไปใช้งานได้นั่นเองนะครับโอ้โหมีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายครับ ใครที่ อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนี่เลยเห็นไหมคือเขาสามารถเช็คได้ ทุกธนาคารนะครับหลายธนาคารเลยนะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นไทยพาณิชย์กสิกรนะครับกรุงเทพนะครับ กรุงศรีนะครับทหารไทย TTB นะทหารไทยกับธนชาติรวมกันแหละนะครับแล้วก็กรุงไทยนะ เห็นไหมกรุงไทยแล้วก็ธนาคารอื่นๆอีกมากมายนะครับผม แล้วก็จำนวนสลิปรวมๆนะครับต่อปีเห็นไหมโอ้โหคนเอาง่ายคือคนใช้งานเยอะมากๆนะ แล้วก็มี ค่ายไหนบ้างบริษัทไหนบ้างที่ใช้งาน แบบนี้นะครับเห็นไหมเยอะแยะมากมายนะครับมั่นใจ แน่นอนนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผมนี่ก็จะมีลาย แล้วจะมีแพ็กเกจให้ด้วยนะครับในเรื่องของถ้าหากว่า มีฟรี0 บาทต่อเดือนเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีรายการนะครับสลิปโอนเงินเข้ารวมโดยรวมเลยนะฮะก็คือว่าสามารถเช็คได้เนี่ย100รายการต่อเดือนนะครับถ้า245 บาทนะครับก็ดูสลิปได้เลยก็คือว่า500รายการนะครับ 1,000 รายการก็อยู่ที่แค่420 บาทนะครับแล้วก็ 2,000 รายการในเดือนละ700 บาทโอ้ถูกนะผมว่าถูกนะครับผมถ้าหากว่าใครที่ มีรายการโอนเยอะๆนะครับไม่ว่า คือแบบไม่มั่นใจว่าลูกค้าโอนตังมาจริงหรือเปล่านะใครที่ทำตลาดออนไลน์เนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้บริการแล้วก็สมัครใช้งานรายปีนะครับก็คือรับส่วนลดทันทีนะครับ 30% นะครับผม เห็นไหมจ่ายค่าบริการรายปีถูกกว่า 30% นะครับของราคารายเดือน วิธีการสมัครเนี่ยคุณผู้ชมครับก็แค่เนาะไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นค้นหาครับแล้วก็พิมพ์คำว่า แต่ว่าเราต้องใส่แอดด้วยนะแอดนะครับผมนี่เลย สลิปนะครับ สลิปโอเค นี่นะครับแล้วเราก็เพิ่มเพื่อนไปก่อนนะครับหลังจากที่เพิ่มเพื่อนไปแล้วเราก็กดแชทนะครับผม นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราสมัครร้านนะครับผม ทีนี้มันจะให้เราเลือกแพ็กเกจครับผมเลือกแพ็กเกจ ทีนี้เรา เขาจะมี แพ็กเกจให้เลือกหลายแพ็กเกจเลยนะครับจะเป็น 1,000 รายการ500 รายการนะครับ100 อันนี้คือผมจะใช้ฟรีไปก่อนนะครับ100 รายการต่อเดือนนะครับแล้วก็ทดลองใช้งานนะครับสร้างร้านค้านะครับผม สร้างร้านค้า หลังจากนั้นเนี่ยรอสักครู่หนึ่งมันโหลดนะครับผมคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อ่านนะครับข้อตกลงต่างๆข้อกำหนดการใช้งานนะครับอ่านให้หมดนะครับ ก็ติ๊กถูกติ๊กถูกมายอมรับนะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาในส่วนของระบบของเขาแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้เราจะเพิ่มแบรนด์นะครับเราตั้งชื่อแบรนด์กันก่อนเลยนะครับ ก็ตั้งชื่อร้านเข้าไปนะครับ ร้านของผมเนี่ยก็จะเป็นA C A A C A I R นะครับผม แล้วก็ กลุ่มธุรกิจนะครับของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ ให้บริการเรื่องของปรับอากาศนะครับเกี่ยวกับการให้บริการนะครับผม มันไม่มีกลุ่มธุรกิจที่ผมต้องการเลย <laughs> ทำไมไม่มีบริการของผมบ้างเลยเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะครับธุรกิจความงามโอ้โหมันไม่เกี่ยวกันเลยนะความธุรกิจความงามเนี่ย ธุรกิจออนไลน์กันอะธุรกิจออนไลน์เนาะ ก็จะเป็น เว็บขายของออนไลน์นะครับ โอเค แล้วก็เบอร์ติดต่อร้านนะครับ 0967070026 ใส่ใบเบอร์โทรร้านเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อวันเนี่ย0ถึงเท่าไหร่ ประมาณ100แหละเนาะ95นะครับ ใบกำกับภาษี ของผมเป็นในนามบุคคลนะครับ เริ่มสร้างแบรนด์นะครับสร้างเสร็จปุ๊บ เราสร้างแบรนด์เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาสร้างในเรื่องของธนาคารนะครับว่าเรามีธนาคารอะไรบ้างนะครับชื่อบัญชีกำหนดชื่อบัญชีเราสร้างก่อนเลยดีกว่านะครับผม ใช้เป็นตัวของ KBank นะครับ แล้วสร้างบัญชีนะครับ โอเคนะฮะเรามีกี่บัญชีนะฮะเรา สร้างได้เลยนะครับโดยการกดนี่ครับเพิ่มบัญชี เลือกบัญชีฮะปึ๊บของการ ของไทยพาณิชย์บ้างนะครับ สร้างบัญชีธนาคารเรียบร้อยนะครับสาขามีหรือเปล่านะครับเราถัดไปดีกว่านะครับ ถัดไปนะครับ สาขาเนี่ยเรามีหรือเปล่า นะถ้าหากว่าไม่มีชื่อสาขาล่ะสาขาสำนักงานใหญ่ของผมไม่มี แล้วก็ LINE Group นะครับ หรือจะเป็น webhook นะครับหรือจะเป็น API เขาเรียกว่า API Key ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าใครที่เป็น Developer นะครับก็สามารถใช้เป็น API Key ก็ได้นะครับผมแต่ผมก็จะเป็นใช้กลุ่ม Line แทนนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับกล่องข้อความเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราอยากได้เป็นกล่องข้อความแบบไหนนะเป็นแบบเทคธรรมดาหรือเป็นแบบข้อความแบบของพิเศษน่ารักตุมุตุมิแบบนี้นะแบบเรียบร้อยดูสวยงามนะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราแคปหน้าจอตรงนี้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ แคปหน้าจอ นะ โอเคสิ่งที่เขาตั้งค่ามาให้แล้วเนี่ยก็คือผมไม่ต้องการเปลี่ยนละเพราะว่ามันโอเคทุกอย่างแล้ว ผมก็กดสร้างสาขา สร้างสาขาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราสามารถแยกสาขาได้ด้วยนะครับว่าเรามีกี่สาขาสาขา1สาขา2สาขา3นะครับผม แล้วก็ แยกประเภทบัญชีได้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ถัดไปครับผม เรื่องของผู้ใช้ตรงนี้เนี่ยผู้ดูแลก็จะเป็นสำนักงานใหญ่นะครับสำนักงานใหญ่โอเคนี้จะเป็นเชิญชวนผู้เข้าร่วมใช้งานแต่ผม ไม่มีใครนะครับผมก็เลยถัดไปดีกว่านะครับ ถัดไปนะครับผมสร้างอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยก็คือว่าแพ็กเกจ รายเดือนวันนี้ผมใช้งานฟรีนะครับมันก็จะให้ประมาณนี้นะครับก็คือสามารถดูรายการได้เนี่ยก็คือ100รายการนะครับต่อเดือนนะครับผมโอเคทีนี้ ยืนยันข้อมูลนะถูกต้องหรือเปล่านะครับเราตรวจสอบดูว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วก็โอเคเลย อันนี้เราก็ทำความรู้จักกับเขาก่อนว่าเราเนี่ยไอสิ่งที่เขาถามมาเนี่ย <laughs> เรารู้จักกับเขาเนี่ยทางไหนนะครับจริงๆแล้วผมทาง Google นะครับ Google เลยนะครับเพราะว่า ผมเสิร์ชเข้าไปเกี่ยวกับAPI QR code ของ การตรวจสอบ API PHP นะครับผม โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ นี่เลย Slip OK บริษัท Slip OK นะครับสมาร์ทจำกัดนะฮะ นี่ก็เราก็อ่านนั้นเรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เลื่อนมาข้างล่างเริ่มใช้งานนะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ดูรายการนะครับเรานี่คือ มีรายการอะไรยังไงนะครับก็คือมีข้อมูล ดูได้เลยว่า ยอดเข้าเท่าไหร่อะไรไงนะครับข้อมูลร้าน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมครับให้เราเชิญบอท API ของ Slip OK เข้ามาในกลุ่มของเราที่เราสร้างเอาไว้นั่นเองนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายมากนะครับเพียงแค่เราไปที่กลุ่มของเรานะครับแล้วก็เชิญโดยการค้นหาชื่อนะครับโอเคที่เราแอดไปก่อนหน้านี้นะครับผมเชิญเข้ามาในกลุ่มของเรานะครับเหมือนกับเชิญเพื่อนนั่นแหละครับผมไม่ยากเลยนะครับหลังจากที่เราเชิญเพื่อนมาแล้วนะครับเรา จำได้ไหมว่าเราเนี่ยแคปหน้าจอเอาไว้1ภาพนะครับในระหว่างที่เรากรอกข้อมูลอยู่นะครับได้แคปไว้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้แคปกลับไปแคปก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยส่งภาพที่เราแคปเนี่ยไปลงในกลุ่มได้เลยสิ่งที่ผลจะตอบกลับมาก็คือว่าการลงทะเบียนเสร็จสิ้นมันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าคุณได้ลงทะเบียนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ทดลองนะครับนำสลิปโอนตังจากลูกค้านะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนแล้วก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็ได้หรือว่าเมื่อวานก็ได้นะครับเอาลงในกลุ่มนี้เลยนะครับ เมื่อเอาลงแล้วนะครับอัพภาพขึ้นไปในกลุ่มของเรามันก็แจ้งยอดขึ้นมาแบบนี้ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับผมแค่นั้นเองนะครับง่ายมากเลยนะครับผม จะต้องเป็น ธนาคารที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับของกสิกรนะครับหรือจะเป็นตัวไทยพาณิชย์เนี่ยที่เรามีอยู่ในการรับเงินมีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากทุกคนกระทืบไลค์ไว้ด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่า ในวันนี้เนี่ยต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับก็เป็นสาระดีๆฮะเอาไว้สำหรับในการเช็คสลิปในการโอนเงินนะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับในวันนี้เนี่ยต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม